สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับเจริญ วันนี้ก็ จะมาสอนถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าและมีความสุข บางคนดำเนินชีวิตรู้สึกว่าทำตัวให้มีค่านะครับ แต่ไม่มีความสุขนะแต่บางคนดำเนินชีวิตนะครับ เต็มไปด้วยความสุขนะครับ แต่ไม่มีค่าคือไร้สาระมากๆเลย การที่เรามาเป็นคริสเตียน การเลือกปฏิบัติในการดำเนินชีวิตที่มีค่ามีความหมายและมีความสุขจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะคนเราจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไม่ต้องการความสุข เพราะความสุขนี่แหละทำให้เรามีค่าและทำให้เรา มีกำลังใจ ผมได้พูดไปแล้วนะครับ ในตอนที่แล้วว่าเราจะมีชีวิตที่มีคุณค่าและมีความสุขได้ ประการแรกก็คือ เราต้องมีความหวัง มีความหวังใจครับ มีความหวังใจ กับคนที่เราร่วมงานด้วยต่อสถานการณ์ทำไมเรามีความหวังใจนะครับ ก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอยู่เบื้องหลังทุกเหตุการณ์มีเหตุมีผลมีจุดประสงค์ทั้งสิ้น ประการที่2นะครับ เราดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าและก็มีความสุขได้ก็เพราะว่าเราดำเนินชีวิตที่จะต้องมีความรัก รักงานที่เราทำ แต่หากว่าเรารักเราก็อยากจะเอาใจใส่ตั้งใจ แล้วก็รักคนที่เราอยู่ด้วย พี่น้องต้องมั่นใจนะครับว่าคนที่อยู่กับเราทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ลูก ภรรยา สามี อย่าคิดว่าเป็นภาระ แต่จงคิดว่าเป็นการมอบหมายที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าไว้วางใจท่านนะครับ พระเจ้าประทานลูกคนนี้ให้กับท่าน ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนลูกคนอื่น แต่พระเจ้าเห็นว่าท่านเหมาะที่จะดูแลเขา และท่านเท่านั้นจะทำให้เขามีความสุขได้ ถ้าไปอยู่กับคนอื่นนะครับ เด็กคนนี้อาจจะถูกทำอันตรายถูกละเมิด หรือว่าไม่ได้รับความรักแบบที่ท่านมีให้ได้ ขอให้เราคิดแบบนี้ หรือบางคนบอกว่าโอ้โหแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยดี มีจุดอ่อนมากมาย อย่าคิดแบบนั้นนะครับ ให้เราคิดว่าพระเจ้าได้นำผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มาอยู่กับเรา เพราะเขาก็เป็นลูกของพระเจ้า เป็นพระฉายาพระเจ้า เพราะพระเจ้าไว้ใจท่าน พระเจ้ารู้ว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่อยู่กับท่านเนี่ยที่แต่งงานกับท่าน หรือลูกของท่านเนี่ยถ้าไปอยู่กับคนอื่น เขาอาจจะทำอันตรายหรือว่าทำไม่ดี อาจจะแย่กว่านี้ เพราะพระเจ้าไว้ใจท่านนะครับ พระเจ้าจึงมอบให้กับท่าน พระเจ้าจึงให้ท่านเป็นผู้อารักขา นี่คือพระพรที่มาจากพระเจ้า พระคัมภีร์จึงบอกว่า สามีเนี่ย ก็เป็นเหมือนศีรษะนะครับภรรยาเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับมงกุฎเป็นเครื่องประดับลูกก็เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้าถ้าว่าเรามั่นใจนะครับขอให้มั่นใจว่าผู้หญิงที่อยู่กับเราทุกวันเนี่ยพระเจ้ารู้ว่าถ้าท่านมีผู้หญิงคนอื่นมาเป็นภรรยาเนี่ยเขาอาจจะทำให้ท่านเป็นบ้าก็ได้นะครับหรือว่าทำให้ท่านแย่กว่านี้ก็ได้แต่พระเจ้ารู้ว่าคนนี้แหละเหมาะกับท่านเหมือนกันนะครับผู้หญิงก็ต้องคิดนะครับผู้ชายคนนี้พระเจ้าอนุญาตให้มาเพราะพระเจ้ารู้ว่าท่านเนี่ยจะเป็นคนที่สนับสนุนเขาได้ถ้าเขาไปอยู่คนอื่นจะแย่กว่านี้และท่านเองเป็นเครื่องมือของพระเจ้าถ้าเราคิดว่าเราเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะสามารถรักคนที่อยู่กับเรา หรือบางครั้งเราเจอทีมงานนะครับที่ดิวด้วยเป็นโจทย์ยากๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะรักเขาได้เพราะว่าเรารู้ว่าเพราะพระเจ้าอนุญาตให้เขามาอยู่กับเรานะครับเพื่อส่งเสริมเราให้เติบโตเข้มแข็งอดทนแล้วก็เพื่อเราจะได้สนับสนุนเพราะว่าถ้าไปอยู่คนอื่นอาจจะไม่มีใครสนับสนุนเขาได้เห็นไหมครับว่าวิธีคิดด้วยความรักจะทำให้ท่านยอมรับสิ่งที่เป็นลิขิตของพระเจ้าและจงเริ่มที่จะรัก แล้วเราก็จะมีวิธีการนะครับช่วยแก้ไขช่วยขัดเกลา และมีความอดทนเป็นพิเศษจำไว้นะครับเราเป็นผู้อารักขาที่พระเจ้ามอบให้ ให้รักในสิ่งที่พระเจ้าให้เราได้อารักขาดูแล อย่าคิดว่าเป็นภาระนะครับแล้ววันนี้จะมาดูต่อนะครับเราจะมีชีวิตที่มีคุณค่าและมีความสุขได้ประการที่3นะครับท่านจำเป็นมากที่ต้องมีความเชื่อมั่นตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าพระเจ้าเมื่อทรงมอบอะไรให้กับท่านพระเจ้าได้ทรง มอบหมายให้ท่านรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นคนวัตถุสิ่งของสถานการณ์พระเจ้ามั่นใจว่าท่านจะแฮนเดิลมันได้พระคัมภีร์จึงบอกว่าพระเจ้าจะไม่ให้เกิดการทดลองเกินกำลังที่จะทนได้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับก็จะให้ท่านที่จะสามารถในการที่จะมีทางหลีกเลี่ยงได้แต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วท่านจะเติบโต และจะเป็นผู้ที่เข้าใจชีวิตขอให้ท่านมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าพระเจ้ารู้ว่าท่านมีกำลังแค่ไหนและพระเจ้ารู้ว่าจะนำท่านไปทางไหนและพระเจ้าเชื่อว่าท่านจะทำได้สำเร็จถ้าพระเจ้าไม่เชื่อมั่นท่านนะครับพระเจ้าก็จะไม่มอบหมายให้กับท่านพระเจ้ารู้กำลังเราดีก็เหมือนพ่อแม่นะครับรู้กำลังของลูกดีว่าจะรองรับได้แค่ไหนขอให้ท่านได้เชื่อมั่นเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างท่านมาเพื่อท่านจะได้ดำเนินชีวิตมีหลายมิติหลายประสบการณ์ดำเนินชีวิตที่มีความหมายดำเนินชีวิตที่ได้มีการเรียนรู้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการเชื่อมั่น ใน ตัวเองแล้วก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะผมไม่อยากให้เชื่อมั่นแล้วก็เย่อหยิ่งเชื่อแล้วไม่ศึกษาไม่พัฒนาไม่เรียนรู้อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับท่านต้องมีความเชื่อมั่นในตัวท่านเพราะพระเจ้าเชื่อใจท่านแล้วท่านต้องเชื่อใจตัวเอง และการเชื่อมั่นในตัวนี้เองนะครับจะทำให้ท่านมั่นคงเพราะว่าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ทรงประทาน เราเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ที่เชื่อในตัวท่านเพราะพระเจ้าเชื่อในตัวท่านนะครับจึงให้โจทย์บางโจทย์แก่ท่านยากๆแบบนี้เพราะพระเจ้าเชื่อในตัวท่านนะครับจึงทำให้ท่านได้เข้าไปอยู่ในจุดนี้ตำแหน่งนี้เราก็อย่าเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นตัวเองแล้วก็หนีเพราะว่าถ้าจะหนีนะครับมันต้องหนีทั้งชีวิตพระคัมภีร์บอกว่าย่างเท้ามนุษย์พระเจ้าเป็นผู้สั่ง เราก็ไม่เข้าใจนะครับดังนั้นหลายเหตุการณ์ที่เราไม่เข้าใจนี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะนำเราไปเพื่อเราจะได้เรียนรู้กับพระองค์ อับราฮัมเชื่อมั่นในพระเจ้านะครับเขาเรียนรู้กับพระเจ้าเขาเดินทางไปในคานาอันโดยที่ไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหนแต่เขาเชื่อมั่นในพระเจ้าแต่เขาเชื่อมั่นในตัวเองนะครับว่าเขาจะทำให้น้ำพระทัยพระเจ้าสำเร็จเนี่ยเราต้องเชื่อเพื่อจะได้ทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จและการเชื่อมั่นในพระเจ้านี้ส่งผลต่อเชื่อมั่นในตัวเราหลายครั้งหลายคนนะครับเชื่อมั่นในตัวเองจนไม่แสวงหาพระเจ้านะเชื่อมั่นในตัวเองจนเกิดความเย่อหยิ่งอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับต้องเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอนุญาตและเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะเดินอย่าง สัตย์ซื่อแสวงหาพระเจ้าแล้วก็เดินไปถึงที่สุดอย่าให้ท่านไปครึ่งๆกลางๆนะครับเพราะพระเจ้าเริ่มต้นการดีแล้วพระองค์จะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนขอให้ท่านเชื่อมั่นในตัวเองและประการที่4นะครับท่านจะดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความสุขได้จำเป็นมากที่ท่านจะต้องแสวงหาพี่น้องลองสังเกตนะครับเมื่อพระเจ้าบอกกับดาวิดว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์พระองค์ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับถ้าบอกรายละเอียดเนี่ยเขารู้ว่าจุดจบไปอยู่ตรงไหน และสถานการณ์กำลังดำเนินไปต้องพบอะไรบ้างรับรองดาวิดไม่ไปแน่นอนนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องถูกการไล่ฆ่าเขาต้องถูกการทดสอบมากมายกว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์เหมือนกับพระเจ้าบอกกับอับราฮัมว่าให้ออกจากเมืองเออร์แล้วก็เดินไปในดินแดนคานาอันและจะมอบแผ่นดินให้ ดีที่พระเจ้าไม่บอกรายละเอียดนะครับถ้าบอกนี่อับราฮัมคงไม่เดินแน่เพราะว่ากว่าจะได้จริงๆเนี่ยนู่นสมัยของโยชูวานู่น ดีนะครับในชีวิตของท่านที่พระเจ้าไม่ได้บอกรายละเอียดนะแต่ ให้ท่านได้แสวงหาเขาเรียกว่าการเผชิญภัยกับพระเจ้าขอให้เราสนุกแต่ละวันนะครับเผชิญภัยกับพระเจ้าแสวงหาการแสวงหานี่มันทำให้เรามีความสุขนะครับพี่น้องเคยไหมครับอย่างผู้สอนเนี่ยมีความสุขในการแสวงหาเพลงใหม่ๆแสวงหาเพลงใหม่ๆที่จะมาแปลหรือแสวงหาบทเพลง ที่ทำให้เรามีกำลังใจหรือแสวงหาหนังสือที่จะอ่านแล้วก็พัฒนาชีวิตไปแสวงหาภาพยนตร์ดีๆที่จะเสริมสร้างชีวิตนี่การแสวงหานะครับ และสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและไพบูลย์ที่สุดนะครับคือแสวงหาพระเจ้าการแสวงหาผ่านการศึกษาพระคำตั้งใจนะครับว่าผู้สอนเนี่ยจะค้นคว้าพระคัมภีร์ทุกวันอย่างน้อยนะครับค้นคว้าเบื้องหลังแล้วก็มีหนังสืออ้างอิงเนี่ยวันละสัก2ข้อ3ข้อก็ใช้เวลานานเลยนะครับเพราะว่าต้องมีเบื้องหลังรากศัพท์ภาษาเดิมประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แสวงหาถ้าเรามีการแสวงหาพี่น้องมันจะตื่นเต้นนะเมื่อเราพบปุ๊บโอ้โห มันจะมีความสุขมากเพื่อเราได้ค้นพบหรือว่าพบอะไรที่ใหม่ดังนั้นคนที่อยู่กับที่ไม่แสวงหาไม่เคลื่อนไหวนะครับไม่แสวงหาความรู้เพิ่มเติมไม่แสวงหาพัฒนาทักษะใหม่ๆหรือที่สำคัญไม่แสวงหาพระเจ้าท่านจะเฉามากๆท่านจะเบื่อมากๆเพราะว่ามันซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนกับคนที่ทำอาหารใช่ไหมครับแสวงหาสูตรใหม่ๆส่วนประกอบใหม่ๆส่วนผสมใหม่ๆเหมือนกับชีวิตเราอ่ะ ผู้สอนก็แสวงหาคนที่เราสามารถที่จะพัฒนาหรือแม้กระทั่งการที่ท่านมีเวลาว่างนะครับพี่น้องการพักผ่อนไม่ใช่คำสาปแช่งนะการพักผ่อนไม่ใช่ความบาปนะครับการพักผ่อนไม่ใช่ความผิดนะเพราะว่าพระเจ้ายังมีวันพักผ่อนเลยนะครับคือสปาโตแปลว่าพักผ่อนดังนั้นการแสวงหาที่จะไปหาร้านกาแฟใหม่ๆนะแล้วก็กินก็ไม่ผิดนะครับหรือแสวงหาที่จะวันหยุดไปเที่ยวที่ใหม่ๆก็ไม่บาปนะครับเพราะว่าชีวิตต้องสมดุลเนี่ยมีทั้ง ร่างกายต้องพักผ่อนด้วยนะครับจิตใจก็ต้อง มีการรับความบันเทิงแล้วก็จิตวิญญาณก็ต้องพักสงบกับพระเจ้าเรามีทั้งความรับผิดชอบด้านครอบครัวด้านงานโบสถ์แล้วก็ด้านงานบริษัทมันก็ต้องมีเวลาพักผ่อนนะครับ เรียนรู้ที่จะแสวงหาเพื่อจะพัฒนาอะไรให้มันก้าวหน้าขึ้นหรือถ้าหากว่าเป็นคนที่ทำงานบริษัทเขาเรียกว่าเป็นคนที่วางแผนพัฒนาหาความก้าวหน้า รับรองได้นะครับมันมีความหมายมันมีคุณค่าแล้วก็มีความสุขด้วยเพราะคนเราเนี่ยความสุขจะเกิดขึ้นเมื่อเราประสบความสำเร็จนั้นทำอะไรนะครับทำให้สำเร็จสำเร็จไม่พอนะครับต่อยอดก้าวหน้าไปอีก ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่า ยิ่งคนเราเนี่ยมันจะมีกับดักชีวิตเมื่อเรามีประสบการณ์มากหรือประสบความสำเร็จเมื่ออายุมากเราคิดว่ามันพอแล้วไงไม่ได้นะครับถ้าคิดว่าพอแล้วเมื่อไหร่เนี่ยความเบื่อหน่ายจะเข้ามา อย่างร่างกายของเราอ่ะพี่น้องรู้ไหมครับว่าเวลาท่านออกกำลังกายเนี่ยการออกกำลังกายที่ดีนะฮะมันเริ่มต้นจากการยกน้ำหนักหรือว่าการที่เคลื่อนไหวเนี่ยโดยที่เริ่มต้นจากจำนวนน้อยๆแต่ถ้าว่าจำนวนน้อยไปตลอดมันไม่เกิดผลแล้วมันก็ต้องเริ่มจากหนักขึ้นมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดความแข็งแกร่งในด้านร่างกายเช่นกันนะครับชีวิตเราถ้าเราไม่พัฒนาเราไม่เคลื่อนไหว เราก็จะอยู่กับที่และสุดท้ายนะครับเราก็จะเข้าสู่ชีวิตที่เบื่อหน่าย และรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าเลยและจะไม่มีความสุขเอาละครับประการที่ 5 การที่เรามีชีวิตอยู่นะครับก็เพื่อเราจะได้สำแดงโอ้พี่น้องคำนี้สำคัญมากสำแดงอะไรครับสำแดงน้ำพระทัยพระเจ้าแผนการพระเจ้าในชีวิต ของเราพระคำพระเจ้าบอกชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าได้สำแดงความล้ำลึกผ่านทางคริสตจักรคำว่าคริสตจักรนี้ก็คือชีวิตของเรานะผู้เชื่อมาอยู่รวมกันพระเจ้าได้เปิดเผยน้ำพระทัยล้ำลึกผ่านบุตรของพระองค์ซึ่งเหล่าทูตสวรรค์หรือว่าผู้เผยพระวจนะในอดีตก็จะรู้นะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าได้เปิดเผยได้สำแดง และได้กล่าวไว้มันเกิดขึ้นผ่านชีวิตของผู้เชื่อคือชีวิตของเราด้วยเหตุนี้เองชีวิตท่านจะมีความหมายและมีความสุขได้นะครับท่านต้องสำแดงน้ำพระทัยพระเจ้าคือลักษณะชีวิตของพระเจ้า ลักษณะชีวิตพระเยซูในตัวท่านแก่คนทั้งหลาย และการที่ท่านเชื่อฟังพระเจ้าท่านก็จะทำสิ่งที่พระเจ้าให้ท่านทำนะฮะเป็นการสำแดง น้ำพระทัยลิขิตพระเจ้าแก่คนทั้งหลาย และเมื่อชีวิตของท่านติดตามพระเจ้าท่านติดสนิทพระองค์พระเจ้าก็จะตอบคำอธิษฐานและท่านก็จะเติบโตท่านจะก้าวหน้าเนี่ยเป็นการสำแดง น้ำพระทัยพระเจ้าและการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในชีวิตของเราสำแดงออกไปท่านจึงไม่ใช่คนธรรมดานะครับเพราะว่าเหล่าทูตสวรรค์ก็เฝ้ามองดูลูกๆของพระเจ้าว่าเป็นอย่างไรที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ท่านเป็นคนพิเศษเพราะว่าน้ำพระทัยหลายเรื่องนะครับและลิขิตหลายอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ของท่านในชีวิตท่านกำลังค่อยๆปรากฏมากขึ้นมากขึ้นพี่น้องสังเกตตัวเองไหมครับว่าตั้งแต่วันรับเชื่อถึงวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะครับนี่คือการสำแดงของพระเจ้า ให้ท่านได้โชว์พระองค์ออกมาดังนั้นคริสเตียนจึงมี2มิติมิติที่หนึ่งเขาเรียกว่าของประทานฝ่ายพระวิญญาณมีของประทานให้กับเราเพื่อจะได้ปฏิบัติรับใช้และช่วยเหลือผู้อื่นนะผมใช้ศัพท์คำนี้นะครับปกป้องตัวเองปลดปล่อยผู้อื่นแล้วก็ประกาศความดีของพระเจ้าและท่านก็จะมีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในท่านเพื่อทำไมครับ เพราะมี9อย่างเพื่อจะได้สำแดงความน่ารักความดีของท่านออกไปแก่คนทั้งหลายและคนทั้งหลายจะได้รู้ว่าโอ้พระเจ้าดีอย่างนี้เองการที่เราสำแดงชีวิต จึงเป็นลิขิตหนึ่งของพระเจ้านะครับและความล้ำลึกของพระเจ้าจะสำแดงผ่านชีวิตของท่านที่ออฟฟิศของท่าน หรือที่บริษัทของท่านที่บ้านของท่านกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงของท่านจงจำไว้ท่านมีชีวิตเพื่อสำแดงพระลักษณะพระเจ้าหรือพระคัมภีร์นะครับใช้ศัพท์คำว่าท่านคือเกลือและแสงสว่างเกลือหมายความว่าท่านไปอยู่ที่ไหนถึงแม้สังคมจะแย่แค่ไหนนะครับท่านไปที่นั่นเพื่อ กอบกู้เพื่อเป็นตัวแทนพี่น้องคิดไหมครับว่าท่านไปอยู่ในที่ไม่น่ารักอยู่ที่ไม่ดีพระเจ้าส่งท่านไปนะครับถ้าหากว่าไม่มีท่านวันนี้สถานที่นั้นอาจจะแย่กว่านี้ตกต่ำกว่านี้เพราะท่านอยู่ที่นี่ทำให้ที่นี่จึงยืนหยัดอยู่ได้ท่านต้องเป็น proactive ไม่ใช่ reactive คำว่า proactive หมายความว่าไปที่ไหนนำพระสิรินำพร นำการสำแดงของพระเจ้าไปที่นั่นด้วยชีวิตที่สัตย์ซื่อชีวิตที่มั่นคงของท่านแต่ถ้าเป็น reactive นะครับไปที่ไหนไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีก็จะย้ายละอันนี้ก็ไม่ดีก็จะออกละอันนี้ท่านไม่ได้สำแดงเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่ถูก พลังลบหรือถูกความชั่วร้ายเนี่ยขับไล่ออกมา แต่ท่านต้องเป็นพลังบวกแต่มันมีอีกข้อคิดหนึ่งนะครับคนเราเนี่ยถ้าชีวิตไม่ค่อยติดสนิทนะไม่ค่อยอธิษฐานไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยเข้าใจในพระวจนะพระเจ้านะครับก็จะเป็นพลังลบไปที่ไหนก็จะสำแดงพระเจ้าไม่ได้สำแดงพระสิริของพระองค์ไม่ได้เพราะเราไม่มีพลังเผลอๆนะครับเราถูกกลืนไปเลยอ่ะแต่ถ้าหากว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้านะครับรับการสร้างเป็นสาวกมีชีวิตในการอธิษฐานแล้วก็มีชีวิตที่ติดสนิทอ่านพระคัมภีร์มันมีพลังฝ่ายวิญญาณและมันมีความเข้าใจในชีวิตอยู่ที่ไหนจะมีความเข้าใจ ว่าเหมือนกับชีวิตของโลทกับภรรยาเพราะเขาไปอยู่ที่โสโดมโกโมรานะครับเพราะเขาอยู่ที่นั่นพระเจ้าจึง จะช่วยเหลือเขาถ้าไม่มีโลทกับภรรยาอยู่ที่นั่นนะครับพระเจ้าทำลายไปนานละก็เหมือนกันนะครับท่านไปอยู่ที่ไหนท่านนำความรักพระสิริความสว่างของพระเจ้าไปอยู่ที่นั่นอย่าหนีแต่จงยืนหยัดเพื่อสำแดงพระเจ้าที่นั่นไปสำแดงนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าขอให้ท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความสุขนะครับทบทวนนะครับประการแรกท่านต้องมีความหวังใจ มีความหวังใจในสถานที่นี้มีความหวังใจในคนที่เราอยู่ด้วยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน 2. ท่านต้องมีความรัก รักงานที่เราทำ แต่ถ้าเราไม่มีความรักเราจะไม่มีความอดทนเลยนะครับเราก็จะเบื่อการที่3นะครับท่านจำเป็นมากต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้มาอยู่จุดนี้ทำแบบนี้ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้พระเจ้าประการที่4นะครับมีความรักมีความ เมตตามีความสุภาพมีความสุขมีบทเพลง มีเพื่อน มีประสบการณ์ มากมายที่ท่านต้องแสวงหามีคน เพราะถ้าท่านแสวงหาท่านก็จะได้พบเพราะยังมีอะไรมากมายที่ท่านต้องแสวงหาและท่านจะมีความสุขกับมันนะครับและประการที่5จำไว้ท่านอยู่ในโลกนี้เพื่อสำแดง พระลักษณะพระเจ้าเป็นเกลือและแสงสว่างก็อยากจะหนุนใจท่านนะครับ